แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเทพเจ้าของพวกเขาถึงต้องมีศีรษะเป็นสัตว์
วันนี้เราจะมาไขความลับความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณกันครับ สำหรับพวกเขาความตายเป็นแค่การเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ สู่ดินแดนลึกลับ หัวใจของความเชื่อทั้งหมดนี้ก็คือมาอัดครับ หรือก็คือความสมดุลของจักรวาล
ดังนั้นหน้าที่ของทุกคนก็คือการใช้ชีวิตเพื่อรักษาสมดุลนี้เอาไว้
และฟาโรห์มีหน้าที่ปกป้องมาอาจจากสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน นั่นคืออิสเฟตหรือความโกลาหลวุ่นวาย
แล้วใครล่ะที่คอยดูแลระเบียบอันยิ่งใหญ่นี้อยู่
คำตอบก็คือ เหล่าทวยเทพนับร้อยองค์ที่เป็นตัวแทนของพลังธรรมชาติต่างๆ ครับ
แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเทพเจ้าของพวกเขาถึงต้องมีศีรษะเป็นสัตว์
อย่างเทพฮอรัสที่มีเศียรเป็นเหยี่ยว ก็เพื่อสื่อถึงสายตาที่เฉียบคมมองได้ไกลครับ หรือเทพอนูบิสที่มีเศียรเป็นสุนัขจิ้งจอก เพราะพวกมันคือผู้พิทักษ์สุสานในทะเลทราย
เมื่อเข้าใจเรื่องโลกแล้ว เรามาดูเรื่องของวิญญาณที่ต้องออกเดินทางกันบ้างดีกว่า
วิญญาณของพวกเขาอะซับซ้อนมากครับ มีถึง ห้า ส่วน แต่ที่สำคัญหลักๆ เลยก็คือ คา และบา บาคือบุคลิกภาพของเราครับที่สามารถโบยบินออกจากสุสานไปไหนมาไหนได้
ส่วนคาคือพลังชีวิตที่ยังคงสถิตอยู่ในสุสานและต้องการอาหารเครื่องเซ่นไหว้ แล้วจะทำยังไงให้ร่างกายพร้อมสำหรับวิญญาณที่ซับซ้อนขนาดนี้
นี่แหละครับคือเหตุผลที่ต้องมีการทำมัมมี่เพื่อให้บากลับเข้าร่างเดิมได้ถูก
เพราะถ้าร่างกายสลายไป วิญญาณก็จะหลงทางและดับสูญไปตลอดกาล
เอาละเมื่อร่างพร้อมแล้ว การเดินทางสุดอันตรายในดินแดนดูอัตก็เริ่มต้นขึ้น
แต่พวกเขาก็มีตัวช่วยสำคัญนะครับ นั่นก็คือคัมภีร์มรณะ
ในคัมภีร์นี้เต็มไปด้วยคาถาที่ใช้ต่อสู้กับปีศาจและไขปริศนาของเหล่าทวยเทพ และเมื่อถึงปลายทางก็ได้เวลาของบททดสอบสุดท้ายที่จะตัดสินทุกอย่าง
นั่นคือการชั่งน้ำหนักหัวใจเทียบกับขนกแห่งมาอัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความจริง
ถ้าหัวใจเบาก็ได้ไปสู่ชีวิตอมตะ แต่ถ้าหนักด้วยบาปก็จะถูกทำลายทันที
แต่ความเป็นอมตะไม่ได้จบแค่นั้นครับ มันยังผูกอยู่กับสิ่งง่าย ๆ อย่างชื่อของเราด้วย ชาวอียิปต์เชื่อว่าการถูกจดจำคือการมีชีวิตอยู่ แล้วแบบนี้อะไรล่ะ ที่จะทำให้ชื่อของเราเป็นอมตะได้จริง ๆ